สาบายดีพ่อแม่พี่น้องสาบายดีเมื่อสุกุสุคนเดอมืมอนี้กลับมาพบกับน้องเปิลสาวผูทไทยคือเก่าเดอทุกคนมัอนีกาตอนคำคำพี่น้องเอ,อ้ยมู่เพินมาโซนไปกินต่ำพี่น้องไปกินต่ำอยู่หัวนเพินมามู่ก็มามาโซนหอดเฮินพี่น้องมูกาสายฝนกับแม็กกี้เพินมาโซนไปกินต่ำพี่น้องเปิลกับเฮดเวนึงเข้าอิงยังแล้วแล้วไปพี่น้องสุเพินกำลังไปเก็บพักไปไปเบิ่งว่ามีพักพี่เลอแน่อยู่สซนเพินไปพี่น้องนีอันนี้ก็เป็นโซนของเพินพี่น้องเอ้ย ายดีทุกคนสายฝนสาวพี่ให้สายสองน้องเปิดนช่ไหที่ด่งน้อเพนนี่ให้กำลังตั้งที่สั่งบนละโซนเพิ่นพักหลายแห่งพี่น้องเอ้ยน่ะตัวปุ๊กไม่ก็มีอันนี้นะพี่น้องนี่นี่แงน่อันนี้นี่ต้นมะเขือเลยกะพังหอมก็มีหัวซิคือ หูสีคือหูสีใครม,มีน้องข่าพร้อมมักเพชรป<ะ>ัดผักโบง,ง่ามอลีนี่นะอ่ามีมะอึอ้อมพักแถวก็มีได้ลนะเฮ้ยพักพักพักแปหญ่ายเอรินีน่ะมะฮุ<ม>่งมะฮุง่งมานึง นใส่ฝนเห็ดอย่างนี้นะฮดพักฮดพักซอยเพื่อนจ้าอุ้ยมีโแกลเลนบเนาะวันนี้บ่ม,มีเออมเือมาเือโนยยังเสียบใช่ไหมเป็นดอกแล้วนี่นะมะม่วงอีหยังอันอนี้นะมะม่วงใหญ่ๆเนี่ยนะบอะอันนี้มะม่งตน้นอันนั้นมะม่วงมันอ๋ออันนี้มะม่วงมันอันนี้มะม่งต้นฟ้าแต่เขาสกินต่ำยังไม่นี้นะ่ต่ำี้นจะพนเล แล้วเขาซื้อเส้นมาตัดเองนะตัเองดีเขาปูนก็มีอะไรอยู่บ้านเขาขายเป็นโลแล้วแต่เขาพูดนะมาทัวร์ส่วนน้องแม็กกี้มาเท็จะมีเก็บมาเท็กมาเลยส่งผมใหม่พี่น้องเป็นอะไรคืออยู่บ่ไปเฮ็ดผมกับสายฝนเมื่อวานนี้ตอนนี้การน้องเปิ้ลกำลังสีอ่าเก็บพักพี่น้องไปกินตะปั่น อฮเอาพักบนละผาน้องน้อยจังแซบอืมเชื่อเาบอกอ่างามเด้อืมเอาพักบองก่อนให้อืมอ่าการยังไใหญ่กับต่ำแซบเด้ต่ำขับปุนมะฮู้แซบมะพร้ามะเพ็ดก็มีโซนเพนนองน้อยอืลายย่างแห้งมะเขือยังก็มคือแบบมะอืนี่ใหญ่แห้งนะผูใหญ่กว่านาคนอีผู้ มีแต่นอยยังไงว่มีน้อยๆเลยพี่น้องผันอีลีแบบนี้สิเอากรเอาหูลพาน้าเอาไว้ให้ใส่ปนเก็บผลพาเอาข้าวทองเอาบกเออเอาเอาเอาไปกับตำอ่างามด้ผักข้าวทองนะงามให้เลยเออเอ็กมากผักข้าวทองเฮ้ยเห็นแล้วน้ำลายแตกเลยอ่ะเพื่อนผักสลัดก็มียังบุญใหญ่ มันใหญ่กูจะมากินด้วยนะเพื่อนแบบนี้ถ้าเราจะอดตายแล้วก็กมากินเอผักที่สวนเพื่อนเราได้หรือจะกินหญ้าแทนฟางก็มีนะ,ะฟางก็เต็มเลยค่ะดูสิเอาทังพูนบอกนะใครอยากกินฟางก็มากินฟางที่บ้านเพื่อนเราได้นะคะ เขาปุนมาแล้วพี่นอ้องยู่นมู่ตอนนี้กะใโฝนเห็นยังกินอีแล้วพี่น้องอืมก่นนางนังบ่น้องเปิ้ลกำลังสีล้างผักเตือพี่น้องนี่เอากระซัามมาบา้าไงพงไพยมาซอเอาวะ ปลาพัากระหลายนี่เฮ้ยโลนึงโลสิบสี่อยู่บ้านเขาโลสิบสองมาจากก็พอซื้ออยู่เด้ถามหาแคบหมูบพมีแคบหมูขายเนาะเขามีแคบหมูสุดยอด เออวันน้ซื้ออันอันเพิ่นพักแวะเ,เอาเอายูเฮิร์นนั่นเ่ยจะเฮิร์นตเฮิร์นพักหน้าทีร่างพักต้องเป็นของน้องเปิ้ลหน้าทีต่ำต้องเป็นของสายฝนต้องเซฟสายฝนอย่แล้วเค็มๆซะด้วยสิไอเราก็ชอบกินเค็มซะด้วย เพื่อนก็ไม่ชอบงามนี่น้องให้ผักบงนะผักบงผักจ <c oughs> มาเผ็ดรบแด่มาเผ็ดจ้ก็ดี <c oughs> ต่ำต่ำปนกับมาเผ็ดห้าวนะ <c oughs> แล้วคือนังกินเนาะเต่งคันพี่น้องเลยบรรยากาศดาำำีดีซ้ำคำกินต่ำซ้ำคำพอดีจิบท้องพี่น้อง ยู่ไงหามาเกาะเันพี่น้องมึงใดเดตอนนี้มือเาตัเองสันไดมาเกาะนี่อ้เห็นแล้วนี่วันนี้กุมเข้าเป็นเซฟ นี่เป็นตะแทบอันนี้แทบฝนแซบฝนแทบทำเป็นเนี่ยโอ้โหคุอเกิดคนแบบเท้เลยเพื่อนตแบอนุนนเลยจ้าอ่ะเข้าวคุณมปด้วย ขอตัวกิน,น,นข้าวกันเด้อพี่น้องตอนนี้ก็อิมแล้วพี่น้องเลยขอโต๊เมือก่อนบ้ดนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบเพลงสำนีเดอทุกคนฝากติดตามกดไลค์ฮับส้มเป็นกำลังใจให้เปิ้ลนเนเดอร์พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย